สวัสดีครับ ผมเซลแซมนะครับ จากบริษัท RDD รถดีเด็ด รถดีเด็ดนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของบริษัทในเครือ อาคเนย์แคปิตอล วันนี้ผมมี Mitsubishi Triton นะครับ เป็นตัว Mega Cab สอง ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ glx เดี๋ยวพาแพนดูรอบๆตัวรถก่อน สีดำนะครับ ค่อนข้างสวยเลย ตัวนี้เป็นรถตัวโชว์ของทาง Mitsubishi นะครับ ที่เอาไปแต่งโชว์นะครับ เลขไมล์เพียงแค่หมื่นกว่ากิโลเท่านั้น เดี๋ยวพาแพนดูรอบๆก่อนอีกทีหนึ่ง ลายกราฟิกสติกเกอร์ของ มิตซูบิชินะครับ ตัวนี้จะติดโลโก้สัญลักษณ์ของ Ralliart มาด้วย เปลี่ยนล้อแม็กแล้วนะครับ จัดทรงมาสวยเลย กระจังหน้านะครับ ดีไซน์สวยค่อนข้างสปอร์ตนะครับ ลูกค้าท่านไหนหาอยู่นะครับ คันนี้ราคาเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ลูกค้าส่งได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวด ตัวเนี้ยที่เขียนว่าดาวเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพัน ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ รถใหม่ตอนที่เอาไปโชว์นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของมือสองมาแล้วเนี่ย ตัวนี้ฟรีดาวเลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม เดี๋ยวพาไปดูภายในกัน ในส่วนของด้านในนะครับ ค่อนข้างสวยเลย พรมตรงนี้เขาจะติดเป็นของ Ralliart ด้วยนะครับ เลขไมล์อ่าเดี๋ยวพาไปดู หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เอ่อ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ มีติดหน้าจอมาแล้ว เป็นเกียร์แบบธรรมดานะครับ ตัวแคปสามารถเปิดด้านข้างได้ และตรงนี้ครับยังไม่ได้ใช้งานแน่นอน เพราะว่าซีลยังไม่ได้แกะเลยครับ ยังไม่ได้แกะภายในเลย ฟังก์ชันครบครันนะครับ ตัวนี้ลูกค้าหาอยู่เป็นเกียร์กระปุกนะครับ ตัวนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ผมเซลแซม ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด นะครับ หรือจะโทรจะทักทายเข้ามาของเจ้าหน้าที่น้องๆแอดมิน แอดมินให้ข้อมูลอยู่นะครับ สิทธิพิเศษอีกอย่างหนึ่งเพิ่มเติมเลย ก็คือมอบให้กับลูกค้านะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปีนะครับ หรือ สองหมื่น กิโลเมตร และบริการช่วยเหลือฉุกเฉินเพิ่มเติมอีก หนึ่ง ปี นะครับตัวนี้มอบสิทธิพิเศษตัวนี้มอบให้กับลูกค้าฟรีเลย แต่งลาย Ralliart มาแล้วนะครับ ล้อแม็ก แล้วก็ติดคอก เป็นสเตนเลสไดสีไทเทเนียมมาแล้ว ลูกค้าหาอยู่นะครับ เอาไว้ขนของ นะครับ เอาไว้รับงานนะครับ ตัวนี้ น่าจะตอบโจทย์นะครับ แต่ง มาแล้วด้วย เพิ่มเติมเป็นตัวแคป ติดแม็กไลเนอร์มาแล้วนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจหาอยู่นะครับ ทักทายเข้ามาได้ ขออนุญาตอีกทีนึง เบอร์ผมเซลแซม ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด นะครับ หรือจะทักทายเข้ามาในส่วนของน้องๆเจ้าหน้าที่แอดมิน คอยให้ข้อมูลอยู่ ผ่อนได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดด้วยกัน ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก บาทเท่านั้น อ่ะ ฟังไม่ผิด เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้ผ่อนเริ่มต้นเนาะ นะครับ ลูกค้าท่านไหนหาอยู่สนใจทักทายได้ วันนี้ยังไงต้องฝากไว้ด้วยกับ Mitsubishi คันนี้นะครับ Triton Mega Cab ตัว glx ปี สองพันยี่สิบสอง ยางใหม่ๆ ปี ยี่สิบสอง ด้วย วันนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ